เราก็เดินนะ <laughs> ไม่ขึ้นรถล่ะ มาแล้วนะช่างเอี๋ยว จะออกได้หรือเปล่า นี่ ลั่นในทุ่ง โอ้ พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวค่ะ
โอ้ มันฝุ่นเลยแล้วแหละ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
สาวนุ่นวิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งก่อน เราไม่ขึ้นรถนะ เราขอเดินเอานะ <laughs> อุ้ย ว้าว ฝุ่นมันอยู่ทางนี้ เราต้องไปฝั่งโน้น เดี๋ยวเด้อ มาเลย อู้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งเดินทั้งวิ่งอ่ะ อู้ ตรงนี้มันยุบแล้วเด้ ดูทางจะออก อุ้ย อ้อม อันนี้ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อวานนะคะ นะเออว่ะ <laughs> โอ้โหคนมาดูเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเด้อ มีการพี่เอาออกทางนี้เลย <laughs> วิ่งก่อน YouTube เจ๊จ๋าลั่นทุ่งค่ะ <laughs> ไปดูเด้อเจ๊จ๋าลั่นทุ่งนะคะ <laughs> เขาถามว่าคนสวยถ่ายรูปไปทำไม อันนี้เราก็ขึ้นจากบ่อได้แล้วนะคะ อู้เหนื่อยมากเลย วิ่งตามทุ่งนา
มีจะซ่อมแซมบ้านบ้านตะเมาะ
สาวนุ่น
เราเนี่ย จะมี
นุ่นถือพี่ด้วย
เอาไป ทำไอ้บ้านให้แกจะซ่อมแซมบ้านให้แกก็เลย มาขอ นะครับ บ้านแบบผู้ยากไร้นะแบบเขาไม่มีที่พักอยู่อาศัยอย่างนี้นะก็เลย เอาดินไปปรับพื้นที่แล้วก็จะเทพื้นเทอะไรให้แกครับ แกอยู่มา11 ปีแล้วไม่มีแบบ ไม่มีอะไรกั้นอ่ะอยู่แบบโล่งๆอ่ะ เย
อืม้
โอ้จะให้ทำให้ยายด้วยนะ
ไปกันค่ะ เราก็จะเอาไปเท
ไม่รู้ว่ากี่ตัก
ไม่รู้ใส่ให้กี่ตักนี่รถเราออกมาได้
ยังเยอะอะ เออ
ก็เบาๆเองยังไม่ถึงพิกัดมันเลยเนี่ย
อื
เดี๋ยวรอบหลังใส่อัดเต็มๆเลย
นั่นแหละ ไม่
ไม่
<laughs> แค่นี้ก็วิ่งเหนื่อยแล้ว
โอ้ยนี่ไอ้ขึ้นรถไม่ยอมขึ้นรถอ่ะ
หอบเลยอ่ะ
ฮะ
เขาตะโกนคนสวยถ่ายรูปรถไปทำไมเขาถามนุ่น
หอบ เออ หนูอ่ะหนูเดินถ่ายตอนแรกหนูก็ไม่เห็นนะพอหนูหันมาตอนแรกอู้คนมองเต็มเลยหนูบอกเจ๊จ๋าคนมองเต็มเลยอ่ะ อือหนูอายเตอะ
ไปแล้วไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
โคตรอายเลยอ่ะ
พี่เอาคลิปก่อน ก่อนหน้านี้ตัวเองจบแล้วใช่ไหม อันนี้ถ่ายใหม่ใช่ไหม ฮะ
ง่ายๆ
อู้เท่าแก่เขาโอเคมากเลยอ่ะ จะช่วยทำบุญไปอีก
แกช่วยเท่าไหร่มันเปลี่ยน
ยังพี่เอ๋ยังไม่เอา
ไม่ได้ให้
แต่ไม่มีตังค์ซื้อเลย โอ้ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย
เหงื่อแตกเลยอ่ะเจ๊จ๋าพาวิ่งกลางทุ่งนา
<laughs> โอ้ย โอ้ เอาทิ้งทำไม เล็กกินหมดยัง โอ้หลักเอาของลุงน้องทิ้ง พี่เอ๋
หลักเอาของลูกน้อง
ชอบยัง
สาวๆ เรามากัน 3 คนนะคะ
อ๋อ
อย่าถามหาคนที่4เด้อ
ไม่มี
<laughs> ไม่มี
เราต้องเลี้ยวซอยข้างวัด โอ้ซอยตรงข้ามวัด
3 คนก็มาทำบุญได้นะคะ วันนี้เจ๊แนนไม่ว่างหัวโจกนะ
คนอื่นน่ะ เนี่ยทักมาแต่เช้าเลย
เออทักมาทุกวันอีกนะ
เออ
ก็เลยบอกมาเด้อวันนี้เราจะไปทำบุญ
เอาจะมาหาเด้อวันนี้จะไปเนี่ยเออว่ะหยุดงานตั้งหลายวันไม่ได้ถ่ายคลิปวันนี้ออกถ่ายคลิปสักวันหนึ่งจะไปหนูหมกอยู่แต่ในห้อง นี่วันนี้หนูออก
เหมือน
หนูหมกแต่อยู่ในห้องอ่ะนอกจากแบบออกพาแม่ไปประสาทอะไรเงี้ยทุกน้อง
ทำไม อืม
นอกนั้นก็แบบอยู่แต่ในห้องร้อนแค่ไหนฉันก็อยู่ในห้อง
อยู่แต่ในห้อง
คลิปก็ไม่ได้ถ่ายหรอกบ้านน้องเกียน
อู้ที่ทำการกทบตัวนี้กองทุนหมู่บ้าน
บ้านน้องปลาไหล
ใช่น้องปลาไหลบ้านปลาไหล
แกเล่น
บ้านน้อง
TikTok เหมือนกันนะ
ไข่
แกก็ถ่ายลง
ถ้าแกอ่ะ
TikTok
เอาสักทีนี้บ่ายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
กล้องพี่เหี่ยวขาวมากเลย ขับให้มันดีๆหน่อยดิ
เออ
เวลาคนอื่นขับอ่ะด่าจัง ใส่เกียร์มันดีๆหน่อยดิทำไมดังแก๊กๆอย่างนั้นล่ะ
ไม่หนักไม่หนักเท่างานนั้นเลยเนี่ย
งานไหน
งานนั้นเลย
ไม้ดินมันเบา <laughs> เอ้ยเราต้องกินข้าวก่อนนะเพราะว่าทีมงานเขากินข้าวเหมือนกัน
ก็เดี๋ยว
เราไปเทเสร็จ
นุ่นกินยัง
ไปกินยายเพนไหมอ่ะ
เรากินข้าว
ได้ แกเปิดไหมน่ะ
วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
พี่จ๋า
วันเสาร์
อ๋อผ้าเดียว
เอาเช็ดชู่ให้หน่อย
กระดาษเปียก
นู่นเช็ดเบาะตรงนั้นเลย
มันเหนียวเอาไปเช็ด
เอา
ตอนที่กระชงยงยังกันนั่นเลย
เดี๋ยวเราจะมาเอาอีกรอบนะคะ เอา2 เที่ยว ถ่ายมันคง
ไม่
พี่อยากกินน้ำก่อนทำไม
เดี๋ยวเอาออกขึ้น
ว้าเย่อย่า เย่
เราลงไปลุยดินมาแล้วก็ต้องเช็ดตีนนะคะตอนนี้
ใช่ฝุ่นติด
ติดมา
เขาไม่เคยเห็น10 ล้อมาใส่ดินวะ
ไม่แกน่าจะเป็น
ไปทำไม
เป็นคนทำกับข้าวโรงเรียนน่ะ
เออ
วันนี้วันอะไรนะ
วันเสาร์
เมา
แม่หนูมาโนนดินแดงเอง
เอามาทำอะไร
ไปบ้าน ไอ้ ย่า
มารถอะไรรถเล็ก
รถตู้
อ๋อ
นี่เห็นไหมนู่นปัดชิงคาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเอาไปเทที่บ้าน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ